กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย และแฟนรายการ นิทานสอนใจบ้านนาทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับน้องเมจิคนเดิม ในบรรยากาศสบายๆ ก่อนเข้านอนเช่นเคยค่ะ นิทานสอนใจบ้านนา เล่าชีวิตจริงสะกิดหัวใจคุณ ท่านผู้ฟังคะ โบราณท่านเคยเตือนไว้ว่า วันโกนไม่ละ วันพระไม่เว้น คนแบบนี้มักจะมีจุดจบที่ไม่สวยงาม จริงไหมคะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนเฒ่าคนแก่ถึงห้ามหนักห้ามหนาว่า อย่าเข้าป่าล่าสัตว์ในวันพระ แล้วถ้ามีใครสักคนที่นอกจากจะไม่เชื่อฟังคำเตือนแล้ว ยังกล้าท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แถมยังเนรคุณพ่อแม่บังเกิดเกล้า ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง กลางป่าลึกที่เงียบสงัด เขาคนนั้นจะต้องเจอกับใคร หรืออะไรที่รอทวงสัญญาเวร เรื่องราวของทิดมั่นในวันนี้ จะเป็นคำตอบที่ทำให้ท่านผู้ฟัง ต้องขนลุก และตระหนักถึงกฎแห่งกรรมไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนที่เมจิจะพาไปเปิดตำนานความหลอนในป่าคืนนี้ เมจิอยากจะขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจากหัวใจเลยนะคะ ขอบพระคุณที่เมตตาไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อให้เมจิและทีมงานมีรายได้เล็กๆ น้อยๆ เป็นค่าน้ำค่าไฟในการผลิตผลงานดีๆ ต่อไปนะคะ และที่พิเศษสุดๆ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจพิเศษ ผ่านปุ่ม Super Thanks หรือการส่งของขวัญมาให้ ทุกบาททุกสตางค์คือกำลังใจที่สำคัญมากๆ ที่ทำให้ช่องนิทานสอนใจบ้านนาของเรา ยังคงอยู่เล่านิทานให้ทุกคนฟังได้ทุกวันค่ะ เอาละค่ะ ถ้าทุกคนปิดไฟ ปูเสื่อ เตรียมตัวพร้อมกันแล้ว หายใจเข้าลึกๆ พนมมือไหว้พระในใจ แล้วตามเมจิเดินเข้าป่า ไปดูจุดจบของคนบาป พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีจ้ะ แฟนๆรายการนิยายสอนใจก่อนนอนทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเวลาที่ลมเย็นๆพัดมาเอื่อยๆแบบนี้ ใครที่กำลังนอนฟังอยู่ ก็ขอให้ทำใจให้สบาย วางภาระความกังวลลงก่อนนะจ๊ะ โบราณท่านว่าไว้ หว่านพืชเช่นไร ย่อมได้ผลเช่นนั้น ปลูกถั่วก็ได้ถั่ว ปลูกงาก็ได้งา คำสอนนี้ไม่เคยล้าสมัยเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย กฎแห่งกรรมยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อตรงเสมอ เหมือนเงาตามตัว เรื่องราวในวันนี้ ฉันจะพาคุณผู้ฟังย้อนเวลากลับไปสัก 30-40 ปีก่อน ลองหลับตานึกภาพตามนะจ๊ะ ในสมัยที่บ้านเรายังไม่มีไฟฟ้าสว่างไสวเหมือนทุกวันนี้ ท้องทุ่งนาสีทองไกลสุดลูกหูลูกตา กลิ่นฟางข้าวหอมระรินแตะจมูก ยามเย็นๆแดดร่มลมตก เราจะได้ยินเสียงกระดึงคอควายดังกริ้งกริ้งแว่วมาแต่ไกล พร้อมกับควันไฟสีขาวขุ่นที่ลอยอ้อยอิ่งมาจากเตาถ่าน แทบทุกหลังคาเรือน หมู่บ้านแห่งนี้ชื่อว่าบ้านโคกโพ หมู่บ้านเล็กๆที่มีวัดเก่าแก่เป็นศูนย์รวมจิตใจ ชาวบ้านอยู่กันอย่างพี่อย่างน้อง ตกเย็นมาก็พากันเข้าวัดฟังธรรม แต่ทว่าในความสงบร่มเย็นนั้น กลับมีคนผู้หนึ่งที่ร้อนรุ่มเหมือนไฟบรรลัยกัลกัน
ชายคนนี้ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า ไอ้ทิดมั่น ทิดมั่นเป็นคนรูปร่างกำยำ แข็งแรง แต่เสียอย่างเดียว ใจคอโหดเหี้ยม และไม่รู้จักบุญคุณคน ทิดมั่นแกชอบดื่มเหล้าเมาอาละวาดเป็นประจำ งานการไม่ค่อยทำ วันๆเอาแต่แบกปืนแก๊ปเข้าป่าล่าสัตว์ ไม่สนว่าจะเป็นวันโกนหรือวันพระ ที่น่าเวทนาที่สุด คือยายสาย แม่บังเกิดเกล้าของทิดมั่น หญิงชราหลังค่อมที่ตาเริ่มฝ้าฟาง ยายสายรักลูกชายคนนี้ดังแก้วตาดวงใจ ยอมอดมื้อกินมื้อเพื่อให้ลูกอิ่ม แต่สิ่งที่ทิดมั่นตอบแทนแม่ คือคำด่าทอและความอกตัญญู เย็นวันหนึ่ง ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 พระจันทร์เต็มดวงสว่างจ้า ทิดมั่นกลับมาถึงบ้านด้วยอาการเมามาย ยายแก ข้าหิวข้าว มีอะไรให้กินบ้างวะ ทิดมั่นตะคอกเสียงดังลั่นบ้าน ยายสายที่กำลังนั่งตำหมากอยู่บนแคร่ไม้ไผ่เก่าๆ ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองลูกชาย มันเอ้ย แม่หุงข้าวไว้ในหม้อ แกงฟักทองก็อุ่นไว้นะลูก กินเสียนะ แล้ววันนี้วันพระใหญ่ แม่ขอเถอะนะ อย่าออกไปล่าสัตว์เลย ทิดมั่นได้ยินดังนั้น แทนที่จะสำนึก กลับถีบกระบุงหมากของแม่จนกระจายเกลื่อนพื้น โว้ย อย่ามาสั่งสอน วันพระแล้วมันทำไม วันพระมันยิ่งสัตว์เยอะสิวะ ข้าจะไปล่าเก้มาแกล้มเหล้า อย่ามาขัดขวางความเจริญ ว่าแล้วทิดมั่นก็คว้าปืนแก๊ปคู่ใจ เดินกระแทกเท้าปึงปังลงจากเรือนไป ทิ้งให้ยายสายน้ำตาไหลพราก ยกมือพนมขึ้นเหนือหัวว่า สาธุ คุณพระคุณเจ้า คุ้มครองลูกช้างด้วยเถอะ อย่าให้มันไปทำบาปทำกรรมเลย
ทางที่จะไปป่าท้ายหมู่บ้านต้องผ่านวัดโคกโพ คืนนั้นแสงจันทร์สาดส่องลงมาจนเห็นทางเดินเป็นสีขาวโพลน ลมพัดใบโพหน้าโบสถ์ดังเกรียวกราว เกรียวกราว ฟังดูแล้วชวนขนลุกพิลึก ที่หน้าประตูวัด หลวงตาบุญ พระเถระผู้เฒ่าที่ชาวบ้านเคารพศรัทธากำลังยืนกวาดลานวัดอยู่เงียบๆ เมื่อเห็นทิดมั่นเดินแบกปืนผ่านมา หลวงตาก็เอ่ยทักขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น โยมมั่น หยุดก่อนเถิด คืนนี้วันพระใหญ่ ประตูนรกเปิด ประตูสวรรค์เปิด สรรพสัตว์เขาต้องการความสงบ วางปืนลง แล้วกลับไปกราบเท้าแม่เถิดโยม ป่าคืนนี้ไม่ใช่ที่ของคนเป็น แต่ทิดมั่นด้วยฤทธิ์เหล้าและความคึกคะนองกลับหัวเราะเยาะ โธ่หลวงตา อย่ามาขู่ผมเสียให้ยาก ผีสางเทวดาที่ไหน ผมไม่กลัวทั้งนั้นแหละ ถ้าผีมีจริงก็ออกมาให้ผมยิงเล่นสักตัวสิ ทิดมั่นถมน้ำลายลงพื้น แล้วเดินผิวปากเข้าป่าไป โดยไม่รู้เลยว่า นั่นคือการท้าทายครั้งสุดท้าย
บรรยากาศในป่าคืนนั้น มันเงียบ เงียบจนผิดปกติจ้ะ ปกติเราจะได้ยินเสียงจิ้งหรีดเรไร ร้องระงม แต่วันนี้ทุกอย่างเงียบกริบ ราวกับป่าทั้งป่ากำลังกลั้นหายใจ ทิดมั่นเดินลึกเข้าไป ลึกเข้าไป ทันใดนั้นแกลก เสียงกิ่งไม้หักดังมาจากพุ่มไม้ข้างหน้า ทิดมั่นเรียบยกปืนขึ้นเล็งทันที แสงจันทร์ส่องให้เห็นเงาตะคุ่มคุ่มรูปร่างเหมือนแก้งตัวใหญ่ ตาวาวโรดสีแดงก่ำ เสร็จข้าละทิดมั่นแสยะยิ้มเหนี่ยวไกปืนทันที ปั้ง เสียงปืนดังก้องป่า แต่ทว่า ร่างของแก้งตัวนั้นกลับไม่ล้มลง มันค่อยๆยืดตัวขึ้น ยืดขึ้น จากสัตว์สี่เท้า กลายเป็นเงาดำทะมึนสูงเสียดฟ้า ลมพายุพัดมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ฮู้ฮู้ต้นไม้ใหญ่โยกไหว ราวกับจะถอนรากถอนโคน กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพลอยคลุ้งไปทั่ว ทิดมั่นตาเบิกโพลง ปืนร่วงจากมือ เงาดำนั้นสูงเท่าต้นตาล มือใหญ่เท่าใบพาย ปากเล็กเท่ารูเข็ม มันไม่ใช่แก้ง แต่มันคือเปรต และที่น่ากลัวที่สุดคือเสียงร้องของมัน วีด วีด ช่วยกูด้วย หิวน้ำเหลือเกิน เสียงนั้นฟังดูคุ้นหูทิดมั่นเหลือเกิน มันไม่ใช่เสียงใครอื่น แต่มันคล้ายเสียงของพ่อทิดมั่นที่ตายไปแล้ว หรือบางทีอาจจะเป็นเสียงของตัวทิดมั่นเองในอนาคต ทิดมั่นเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้น เงาดำนั้นก้มลงมา ลิ้นยาวสีแดงสด ห้อยตกลงมาเกือบถึงหน้าทิดมั่น มึงยิงกูทำไม มึงเนรคุณแม่มึงทำไม ทิดมั่นร้องลั่นป่าอ้า ช่วยด้วย กลัวแล้ว แม่จ๋าช่วยลูกด้วย ชายร่างใหญ่ผู้ไม่ใครเกรงกลัวใคร บัดนี้คลานหนีตายอย่างไม่คิดชีวิต ตะเกียกตะกายผ่านดงหนาม เลือดโชกไปทั้งตัว เสียงหวีดหวิวยังคงไล่ตามหลังมาติดติด ทิดมั่นวิ่งมาจนถึงลานวัด แล้วก็ล้มคว่ำสลบเมือดไปตรงหน้ากุฏิหลวงตาบุญพอดี เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านมาคบทิดมั่นนอนตัวแข็งทื่อ ปากเบี้ยวแขนขาบิดงอผิดรูป สภาพไม่ต่างอะไรกับสัตว์ที่ถูกยิง เขาไม่ตายจ้ะ แต่ก็เหมือนตายทั้งเป็น ทิดมั่นกลายเก่งอัมพาตพูดไม่ได้ ได้แต่ส่งเสียง อือ อา ในลำคอ ส่วนยายสายผู้เป็นแม่ ทันทีที่รู้ข่าวก็รีบโซซัดโซเซมาดูลูกชาย แทนที่จะโกรธเคืองยายสายกลับโอบกอดร่างพิการของลูกชาย ร้องไห้ปานจะขาดใจ โธ่พ่อคุณของแม่ กรรมอะไรของเจ้าหนอ น้ำตาของแม่ไหลหยดลงบนหน้าลูกชายเลว ทิดมั่นน้ำตาไหลพราก สายตาที่มองแม่เปลี่ยนไป เป็นสายตาแห่งความสำนึกผิด แต่มันก็ สายเกินไปที่จะเอ่ยคำขอโทษ คุณผู้ฟังจ๊ะ เรื่องราวของทิดมั่นเป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีว่า กรรมนั้นมีจริง ไม่ต้องรอชาติหน้าหรอกจ้า ชาตินี้ก็เห็นผล คนเราเกิดมามีพระอรหันต์อยู่ในบ้านก็คือพ่อกับแม่ หากเรายังดูแลท่านไม่ดีทำให้ท่านน้ำตาตก ต่อให้ไปทำบุญร้อยวัดพันวัด ก็คงยากที่จะเจริญ วันนี้หากใครที่ยังโกรธพ่อเคืองแม่ หรือหลงระเริงในทางที่ผิด ให้รีบถอนตัวถอนใจเสียนะจ๊ะ กลับไปกราบท่าน กอดท่าน ทำดีกับท่านในวันที่ท่านยังมีลมหายใจ ก่อนจากกันในค่ำคืนนี้ ขอคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองผู้ฟังทุกท่านให้เป็นผู้มีสติ รู้ตื่น และรู้เบิกบาน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์จ้า
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของทิดมั่น และบทเรียนราคาแพงในคืนวันพระ ฟังแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะขนลุกเหมือนเมจิไหมเอ่ย ท่านผู้ฟังคะ เรื่องนี้สอนให้เราเห็นความจริงข้อหนึ่ง ที่เมจิอยากฝากไว้ให้คิดกันในค่ำคืนนี้ค่ะ ว่า กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ ไม่ต้องรอกล้องวงจรปิด เพราะฟ้าดินเป็นพยาน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใกล้ตัวที่สุด ไม่ใช่วัดวาที่ไหนไกล แต่คือ พ่อ กับแม่ ในบ้านของเราเอง ดูแลพระในบ้านให้ดี ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้กราบท่าน เพราะต่อให้ร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือด ก็เรียกเวลากลับคืนมาไม่ได้ ฟังจบแล้ว พ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไร หรือใครเคยมีประสบการณ์ หรือเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่เล่าเรื่องทำนองนี้ให้ฟังบ้าง คอมเมนต์ลงมาคุยกับเมจิข้างล่างนี้หน่อยนะคะ เมจิรออ่านของทุกท่านอยู่เลยค่ะ และถ้าท่านถูกใจเรื่องเล่าในวันนี้ เมจิขอฝากกดถูกใจ หรือไลค์และกดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นธรรมทาน เตือนสติลูกหลานให้รู้บาปบุญคุณโทษด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุด เมจิต้องขอกราบขอบพระคุณน้ำใจไมตรีจากทุกท่าน ที่กดปุ่ม Super Thanks หรือรูปหัวใจส่งมาเป็นค่าขนมค่ากาแฟ เติมพลังให้เมจิและทีมงานนะคะ ทุกยอดสนับสนุนของท่าน คือกำลังใจสำคัญที่ทำให้ช่องเล็กๆของเรายังยืนหยัดเล่านิทานดีๆ ต่อไปได้ค่ะ ขอบพระคุณจากใจจริงค่ะ สุดท้ายนี้ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดปุ่มติดตาม หรือ subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนิทานเรื่องใหม่จากเมจิตสำหรับคืนนี้ ขอให้ผลบุญรักษา พระคุ้มครอง ให้ท่านผู้ฟังนอนหลับฝันดี ไร้เรื่องกังวลใจ นิทานสอนใจบ้านนา เพราะทุกชีวิตมีเรื่องราวที่สอนเราได้เสมอ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ